เขียนก็ไม่สวย ทุติยบท ภาวนายะ ปหาตัพพาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่พึงประหารโดยอริยมรรคเบื้องบนสามมีอยู่ เบื้องบนสามมีอยู่ ก็คือ สกทาคามีมรรค อนาคามีมรรค แล้วก็อรหัตมรรค เรียกว่ามรรคเบื้องบนสามนะคะ องค์ธรรมได้แก่ ทิฏฐิคตะ ทิฏฐิคตะวิปนะคะ วิปยุตตจิต4แล้วก็โทสะมูลจิต2เจตสิก25อันนี้จะเป็นของสกทาคามีมรรคนั่นเอง เจตสิกที่ประกอบ25เจตสิกที่ประกอบ25ที่เป็นอย่างหยาบโอราลิกะ ที่เป็นอย่างหยาบ วงเล็บด้วยนะคะ โอราลิกะ อันสกทาคามี อันสกทาคามินะคะ มิมรรคพึงละได้ โดยสามารถทำให้เบาบาง เบาบางลง ก็คือ ลงเล็บด้วยนะคะ ตนุกระประหาร ว่าถ้าเผื่อออกข้อสอบนี้เราจะได้เขียนถูก แล้วก็จะมีทิฏฐิคตะ ทิฏฐิคตะวิปยุตตจิต4โทสะนะคะ ซึ่งเกี่ยวด้วยกามราคะทิฏฐิคตะวิปยุตตจิต4ซึ่งเกี่ยวด้วยกามราคะ แล้วก็โทสะมูลจิต2เจตสิกที่ประกอบนะคะ จะมีเจตสิกที่ประกอบ25อันอนาคามีมรรค พึงละ ได้ เด็ดขาด ตรงนี้จะเป็นของพระอนาคามีหรืออนาคามิมรรคนั่นเอง พึงละได้เด็ดขาดโดย เด็ดขาดแล้วก็วงเล็บด้วย สมุจเฉทประหาร แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ทิฏฐิคตวิปยุตตจิต4ซึ่งเกี่ยวด้วย นะคะ ซึ่งเกี่ยวด้วยกาม ซึ่งเกี่ยวด้วยรูปราคะ แล้วก็อรูปราคะ อุทธัจจะอีกหนึ่งดวง อุทธัจจะ สัมปยุตตจิต หนึ่งดวงนี้ เจตสิกที่ประกอบ 21 นะคะ อันอรหัตตมรรค สรุปแล้วมี3กลุ่มนะคะ ก็คือ สกทาคามีมรรค อนาคามีมรรค แล้วก็อรหัตตมรรค อันอรหัตตมรรค พึง ละได้ เด็ดขาด สมุจเฉทประหาร ก็แล้วเราก็เอาองค์ธรรมมารวมก่อนถึงจะคิดขันธ์อายตนะธาตุ องค์ธรรมรวมก็คือจะมีทิฏฐิคตวิป4โทสะ2เป็น6แล้วนะคะ บวกอุทธัจจะอีก1ก็เป็น7เท่ากับเป็นอกุศลรวมอกุศลจิต7ดวง แล้วก็จะมี เจตสิกที่รวมเลย เจตสิกที่ประกอบนะคะ 25 นะคะ สูงสุด เอาสูงสุดมาคิด เจตสิก 25 ก็คือสรุปแล้วเอามาคิดเป็นขันธ์อายตนะธาตุ นั่นเอง ขันธ์ก็จะได้ขันธ์4ก็คือรูป ก็คือไม่มีรูปนะคะ ขันธ์4ก็คือในเจตสิก 25 นั้น เราก็เขียนตามแบบ ในเจตสิก 25 นั้น เวทนาเจตสิก เป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกก็เป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือนะคะ สังขารขันธ์ แล้วเราก็เอาจิตมาเป็นวิญญาณขันธ์นั่นเอง สรุปแล้วจิตก็คืออกุศลจิต 7 แล้วก็ สัญญา เจตสิก แล้วก็จะมี เจตสิกที่เหลือเนี้ยจะเป็นสังขารขันธ์ ที่เหลือจาก 25 ก็คือเป็น 23 สรุปแล้วขันธ์ 4 เราก็คิดได้แล้วนะคะ ก็ง่ายๆ แต่เราคิดไปพร้อมๆกัน เพื่อความชำนาญ แล้วเราก็จะมาคิดต่อก็คือเอาองค์ธรรมมาคิดต่อ เป็นอายตนะ ขันธ์อายตนะก็คือได้ 2 2 คือเท่ากับว่าจิตเป็นมนายตนะก็คืออกุศลจิต 7 เป็นมนายตนะ เจตสิกเป็นธรรมายตนะ ก็คือเจตสิก 25 นั่นเอง ธาตุก็ได้ 2 ก็คือจิตเป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกก็เป็นธรรมธาตุ ก็เท่ากับว่าเอามาคิดเหมือนกันตรงนี้ อกุศลจิต 7 เป็นเจตสิก 25 นี่นะคะ ขันธ์อายตนะธาตุแล้วก็มาเหลือสัจจะ สัจจะแล้วก็มาคิดต่อ สัจจะจะได้ 2 ก็คือทุกข์กับสมุทัยนะคะ สัจจะได้ 2 ก็คือเราก็มาดูว่าอันไหนเป็นทุกข์ อกุศลจิต 7 นะคะ เจตสิก 25 ก็จะเหลือ 24 เว้นโลภะ เท่ากับเป็นทุกขสัจ โลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจก็จบแล้ว สรุปแล้วก็คือได้ขันธ์ 4 อายตนะ 2 ธาตุ 2 สัจจะ 2 นะคะ